คำถามที่1นะครับเราจะเข้าใจชีวิตได้อย่างไรคำถามนี้เนี่ยเป็นคำถามอภิปรัชญามากๆเลยนะครับเป็นคำถามที่ใหญ่ที่สุดในการตั้งคำถามต่อคนหนึ่งคนที่เกิดมาบนโลกนี้นะครับในการที่จะวางแผนชีวิตนะครับมันจำเป็นต้องมีเรื่องที่เราต้องเข้าใจอยู่เยอะพอสมควรนะครับเราถึงจะกล้าที่จะวางแผนวางกลยุทธ์ของมันได้ลองกลับมาถามตัวเองดูนะครับว่าตอนนี้เราเข้าใจชีวิตตัวเองแค่ไหนบางคนนะครับรู้จักตัวเองดีมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับรู้จักจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองนะครับและได้ทำงานอยู่ในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยเข้าใจว่าตัวเองทำได้ดีแต่กับบางคนนะครับอาจจะไม่รู้เรื่องเหล่านี้เลยนะครับรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่เนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์กับชีวิตนะครับไม่ได้มาเติมเต็มอะไรเราในแต่ละวันเลยนะครับหรืออาจจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นในการทำความเข้าใจชีวิตนะครับอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าชีวิตนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาครับทำให้ชีวิตเราต้องทำความเข้าใจ3ส่วนหลักๆด้วยกันนะครับส่วนที่1คือณปัจจุบันตอนนี้นะครับเราเป็นใครในวันนี้นะครับมีจุดแข็งจุดอ่อนอย่างไรบ้างส่วนต่อมานะครับนั่นก็คือทำความเข้าใจในอดีตที่ผ่านมานะครับเราเรียนรู้อะไร เราเปลี่ยนแปลงมาในทิศทางใดบ้างนะครับส่วนต่อไปคือการมองถึงอนาคตนะครับเราอยากจะไปอยู่ในจุดไหนเรามีภาพฝันของตัวเองไหมว่าในอนาคตเนี่ยเราอยากจะเป็นคนบางคนนะครับที่ได้ไปยืนอยู่บนยอดเขาแห่งความสำเร็จและบอกกับคนอื่นว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เราผ่านอะไรมาบ้างหรือในทางกลับกันนะครับกับคนบางคนอยากจะทำแค่สิ่งเล็กๆให้ดีและสม่ำเสมอต่อไปเรื่อยๆสิ่งเหล่านี้ต้องเอามาตอบตัวเองให้ได้นะครับว่าในอดีตที่ผ่านมาเราเป็นคนแบบไหนณปัจจุบันเราอยากจะพัฒนาอะไรมีทักษะอะไรบ้างที่เรายังไม่เข้าใจนะครับหรือเราเข้าใจตัวเองมากน้อยแค่ไหนส่วนในอนาคตภาพของคุณที่คุณอยากจะไปถึงมันเป็นอย่างไรเข้าใจ3ส่วนนี้ได้ให้ได้มากที่สุดนะครับจะทำให้คุณสามารถตอบตัวเองได้ว่าณวันนี้คุณอยากจะทำอะไรจริงๆครับข้อที่2ครับเราจะใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุขครับอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เลยนะครับชีวิตเรานะครับมีความสุขเนี่ยเป็นน้ำมันหล่อเลี้ยงให้เราอยากจะตื่นขึ้นมาในทุกๆวันและใช้ชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าการสร้างความสัมพันธ์เองก็ดีครับบางคนทำงานหนักจนลืมใช้ชีวิตครับบางคนเนี่ยทำงานหนักจนลืมคนรอบข้างลืมความรู้สึกของตัวเองจนสุดท้ายนะครับกลายเป็นคนหลงทางไม่มีความสุขเลยแต่จริงๆแล้วนะครับทุกอย่างที่ว่ามาในชีวิตเราเนี่ยมันจำเป็นต้องเกี่ยวข้องกันทั้งหมดนะครับเราอาจจะหาจุดสมดุลของตรงนี้ด้วยการตั้งคำถามว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอย่างไรครับคำถามที่3ครับเราจะทรงตัวในคลื่นของความเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ คำถามนี้ดีนะครับเป็นที่แน่นอนครับเราทุกคนเนี่ยกำลังอยู่ภายใต้ยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงซึ่งไม่รู้จะเปลี่ยนไปอีกเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคำถามที่ว่าเราจะทรงตัวในคลื่นของความเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรนะครับคำตอบนั้นง่ายนิดเดียวครับนั่นก็คือการที่จะรู้จักปรับตัวนั่นเองครับภายใต้ keyword ใหญ่ตรงนี้นะครับมันสามารถแยกย่อยออกมาได้หลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวในสถานการณ์ต่างๆด้วยทักษะ resilience นะครับหรือการที่มีความยืดหยุ่นสูงสามารถล้มแล้วลุกไวนะครับเมื่อเจอกับสถานการณ์ต่างๆหรือทักษะในการปรับตัวเชิงความรู้และความเชื่อนะครับหลายคนนะครับอาจจะเคยได้ยินประโยคที่ว่า what get you here won't get you there นะครับหรืออะไรที่เคยพาคุณมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้พาเราไปถึงจุดหมายในอนาคตก็ได้นะครับสิ่งที่เราต้องทำเพิ่มนะครับก็คือการหา input ใหม่ๆเพื่อตอบโจทย์กับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆและแน่นอนครับคนที่จะทำธุรกิจได้จำเป็นต้องเรียนรู้เรื่องใหม่ๆอยู่เสมอแต่ต้องเรียนรู้ให้ถูกเป้านะครับข้อที่4นะครับเราจะเปลี่ยนแปลงเรื่องเล่าเป็นพลังได้อย่างไรในปัจจุบันนะครับเราอาจจะได้ยินกันมาพอสมควรแล้วกับสิ่งที่เรียกว่า storytelling นะครับไม่ว่าเราจะเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มใดๆก็ตามนะครับทุกวันนี้เราจะเห็น storytelling หรือการเล่าเรื่องนะครับผ่านการขายหรือสื่อสารกับลูกค้าเนี่ยอยู่เสมอเลยนะครับในการสร้างสินค้าและบริการนะครับทุกเรื่องราวจำเป็นต้องมี storytelling และผมขอเสริมนิดนึงครับมันจำเป็นต้องมี storytelling ที่แข็งแรงด้วยเช่นกันนะครับเพราะเรื่องราวเนี่ยจะสามารถรวมคนหมู่มากนะครับให้เข้ามาเกิดความรู้สึกร่วมกันได้นะครับและเมื่อเกิดความรู้สึกร่วมแล้วมันจะกลายเป็นเรื่องของเขาโดยทันทีครับซึ่งการสื่อสารแบบ storytelling ที่ดีนะครับแน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับจะเกิดมาเพื่อเป็นนักเล่าเรื่องมือฉกาจตลอดเวลานะครับแต่การตั้งหลักที่ดีที่สุดนะครับนั่นก็คือการทำ prototyping หรือการสร้างต้นแบบนั่นเองครับที่จำเป็นมากๆสำหรับผู้ประกอบการหลายๆคนครับที่ต้องเน้นการทำ storytelling prototype ขึ้นมานะครับเพื่อปรับใช้ในการเล่าถึงไอเดียใหม่ๆอยู่เสมอไม่ใช่เพียงแค่ให้คนฟังสามารถเห็นภาพตามได้แต่ต้องให้คนฟังสามารถมีความรู้สึกร่วมได้หรือสิ่งที่เราเรียกว่า customer experience นั่นเองครับคำถามที่5ครับเรานะครับจะมีทักษะในการสร้างความสัมพันธ์ได้อย่างไรผมเชื่อเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับสิ่งที่เรียกว่า connection หรือว่าความสัมพันธ์นี้เองโดยคนกลุ่มนี้นะครับจะแบ่งออกเป็น3กลุ่มสำคัญครับกลุ่มแรกครับนั่นก็คือเพื่อนร่วมทางที่จะต้องช่วยกันคิดนะครับช่วยกันแก้ปัญหากลุ่มที่2นะครับก็คือกลุ่ม mentor นะครับหรือคนที่คอยชี้แนะให้เราเห็นถึงจุดบกพร่องบางอย่างเพื่อให้เรานำไปพัฒนาต่อให้ดียิ่งขึ้นในอนาคตนะครับและสุดท้ายนะครับนั่นก็คือกลุ่มเครือข่ายครับที่เราจะต้องเข้าไปสร้างความสัมพันธ์นะครับไปพบปะเจอคนใหม่ๆอยู่เสมอนะครับซึ่งคนเหล่านี้นะครับในอนาคตใครจะไปรู้ครับอาจจะเป็นคนที่มาสนับสนุนธุรกิจเรานะครับอาจจะกลายเป็นลูกค้าเราหรืออาจจะกลายเป็นคู่ค้าของเราและอาจจะกลายเป็น partner ของเราในอนาคตก็ได้ถ้าหากว่าพูดคุยถูกคอถูกใจซึ่งกันและกันนะครับคำถามที่6ครับ เราจะเตรียมรับมือกับโลกดิจิทัลในอนาคตอย่างไรนะครับ อย่างที่ผมพูดไปในหลาย ๆ ข้อนะครับ เราพูดถึงเรื่องของการเข้าใจตัวเองนะครับ การรักษาความสัมพันธ์แล้วนะตอนนี้นะครับในคำถามนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถเข้าใจในบริบทที่เปลี่ยนไปของสังคมการทำงานที่มากยิ่งขึ้นครับ โดยเฉพาะนะครับการเปลี่ยนแปลงในโลกดิจิทัลที่เกิดขึ้นครับ และคำถามสุดท้ายนะครับ เราจะทบทวนความรู้ต่อไปในวันข้างหน้าได้อย่างไรครับ จากคำถามทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับที่ได้ตอบกันไปแล้ว สุดท้ายนะครับเราจะสามารถ unlearn และ relearn ให้เกิดความรู้ที่ต่อยอดจากชุดความรู้เดิมของตัวเองได้อย่างไรบ้าง บางความรู้นะครับใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้นะครับ 6 เดือน แต่ใช้งานจริงๆ ได้แค่ 1 ปี และปีหน้าอาจจะหมดเวลาของความรู้นี้แล้วก็ได้นะครับ แต่องค์ความรู้ที่เกิดขึ้นในการเรียนรู้หรือว่ากระบวนการที่เราใช้ในการเรียนรู้นี้ จะอยู่กับเราตลอดไปนะครับในการเรียนรู้กับเรื่องราวต่างๆ ที่เข้ามาใหม่อยู่เสมอ